อ่าตอนนี้เราอยู่ที่นะครับปัตตานีนะครับอ่าเราจะไปดูนะครับว่าการแห่เจ้าแม่นะครับ ในเมืองปัตตานีแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นโซนของปัตตานีนะครับ อืม อ่าเขาแห่ เชือดสิงโตอยู่นะครับตอนนี้ อ่านี่เป็นการ อ่าวันนี้ก็เป็นวันเจ้าแม่นะครับ วันเจ้าแม่นะครับอ่าตรงนี้เขาแห่กันนะครับ แห่วันเจ้าแม่นะครับ อ่าตรงนี้อยู่ที่ปัตตานีนะครับ อ่า อ่าเขาพาแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ ร้านนะครับที่เข้ามานะครับ
มันไปชุกลาบดู
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่งานเจ้าแม่นะครับอ่าแห่เจ้าแม่อยู่นะครับ